ครับ กินข้าวครับมื้อนี้ กินข้าวครับเป็น ปลาแดกบองนะข้าวเหนียวมันเหลือ ก็ได้มาอุ่นกินครับ ปลาแดกบองครับกระเดา อย่าสว่ากันนะครับกินแต่แนวเก่าเดี๋ยวสิกินมาม่าซ้ำอยู่ มื้อนี้ไปกดเอาบัตรประชารัฐไปกดเอาของครับมื้อนี้ ได้เต็มเพียบเลย หลายอย่างครับทั้งขนมเบิ่งครับผม นี่ครับมาม่าก็ได้มาทั้งขนมครับ ขนมเล่ นะ 2-3 ห่อแล้วก็มีสบู่ครับสบู่ นี่ใส่ สบู่แล้วก็บัตรประชารัฐไปกดเอาครับ มีเงินอยู่300เนี่ย ขนมโกแก่กดมาสอบนี่มีแต่เงินในบัตรประชารัฐด้วยครับนี่ มันหน่อยไปแล้วไม่อีก นี่ก็แม่นครับผม นี่ครับนี่ก็แม่นครับ เต็มเพียบเลยครับโอ้เยอะมากเลย ครับส่วนมากไม่ต้องมาม่าบอกไร ของ มากินแนวใดครับมากินแนวที่เอาที่ส่วนมากมีเกือบทุกรสเลยมาม่า รสอย่างเนี้ยเต็ม ครับ รสไว้ๆกับนี่มันนี่ก็แซ่บครับ ผมแนะนำเลยครับไว้ๆพริก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไวๆ นี่พวกยาสีฟันครับ เอาบัตรประชารัฐไปกดเอามันได้เดครับ ถ้าใกล้สิ้นเดือนแล้วเลยไปกดเอาเดี๋ยวสิ้นเดือนมันจะตัดเงินไปมันจะบ่ได้ เขาก็เลยฝากไปกดเอาครับ ผมก็เลยต้องฝากไปกดเอานี่ก็แปรงสีฟันครับ อันนี้เห็นนี่ก็ล้วนแต่เอาเงินจากบัตรประชารัฐไปกดเอาทั้งนั้นนะครับ เห็น นอกจากนั้นก็มาม่าหมดเลย เต็มถุงเลย หลาย เยอะมากครับ เอากินเขาครับบัดนี้ มาเลยครับกินของกัน กินน้ำปลาเด็กบองข้าวเหนียวเหลือมาอุ่นกินเหลือแต่เมื่อคืนนี่เมื่อคืนกินของปิ้งกบครับเมื่อคืนนี่ กินของปิ้งกบกินเม็ดแล้วหรอวะแต่เมื่อคืนนี่ข้าวเหนียวเลยเหลือ กินของปิ้งกบข้าวเหนียวมันเหลือเมื่อคืนเลยมาอุ่นกินต่อ ปลาเด็กบองก็แซ่บอยู่ใส่ได้อยู่ ผักกะเดาใกล้แห้งนะครับ ว่าเอาซื้อมาแต่วานมื้อก่อนมั้ง เอาวางไว้เทิงเฮือนจั่งซี้มันละนั่น มันก็เว้นมา มันถืกแดด มันถืกหยัง มันก็เลยใกล้แห้งแล้ว ผักกะเดา ลวกดอกกะเดา ซื้อมาแต่ตลาดโคกศรี ตลาดบางโคกศรี บางอย่างหนึ่งคือจั่งเขาเจ้าลวกบ่ค่อยสุกปานใดเนาะ เป็นทรงเขียวๆ ธรรมดามันจะเป็นสีน้ำตาล ว่าสิกินปลาแดกบองแล้ว ก็ว่าสิลวกมาม่ากินต่ออยู่ เพราะงั้นผมลวกกินได้ห่อหนึ่ง มันก็เดิน หากินขนมบ่ เนี่ย ดอกกะเดา เขาเฮ็ดมัด มัดละ 5 บาทเด้อครับ บ่แพง ซื้อมายามใดกินบ่หมดยามนั้น มีแต่โยนถิ่ม <laughs> บ่หมดแล้วก็โยนถิ่ม มันแห้ง ข้ามวันข้ามคืนไป 2-3 มื้อผ่านไปมันก็แห้ง มีแต่โยนถิ่ม ส่วนมากกินบ่หมดจักเทื่อ ลวกดอกกะเดา กินขนมกันครับ กินขนมบ่ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินน้ำนะครับ กินน้ำกินน้ำ ช่วงนั้นไปซื้อน้ำแข็งมากันนี่ เวลาผมอุ่นเขาอุ่นใส่ซึ่งเนี่ยนี่ ใส่หม้อทาไฟฟ้าเลยครับ เปิดมานี่ปึ๊บ เอาอันนี้ใส่ ที่เราเอาข้าวเหนียวใส่นี่ครับ เอาข้าวเหนียวใส่นี่ใส่ฝากล่องนี่อันนี้เอาเฮ็ดไว้แต่อุ่นข้าวเหนียวโดยตรงเลย กล่องนี่บ่ได้เอาไว้แต่ใส่ข้าวเหนียวกิน ผมอุ่นผมแบบเอานี่ว่างไว้ เทน้ำลงไปใส่หม้อทาไฟฟ้าเอาซึ่งตั้งขึ้นเทิง แล้วก็เอาว่าอุ่นก็เอาข้าวเหนียวลงใส่นี่ บีขยี้ ให้มันเป็น แตกๆกันจักหน่อยครับข้าวเหนียวบัดนี้เราก็ เอาฝาหม้อปิดปึ๊บหม้องนี้เลยครับ บัดนี้เราก็ เปิดเลยบัดนี้ อุ่นไป มันสินี่เองครับมันสิอ่อนเองข้าวเหนียว วิธีอุ่นข้าวเหนียวโดยสูตรของผม <laughs> มันก็จั่งซี้แหละ แต่ว่าคนอื่นสิเฮ็ดตามบ่ตามบ่รู้แต่ว่าผมเฮ็ดจาก ไอเดียของผมเอง แต่ว่าคนอื่นเขาสิเฮ็ดตามผมบ่ก็บ่รู้ กินขนมกัน กินนำผมบ่ ขนมโก๋แก่ เมื่อกี้ลวกมาม่ากินห่อหนึ่งแล้ว รู้สึกว่า มากินตามต่อด้วย ข้าวเหนียวปลาแดกบองบ่อยากข้าวเลย ส่ำข้าวเช้าเลยตอนนี้ ส่ำสิแล้วข้าวเช้าเลย กรอบดีปะ กรอบดีเว้ย สุดยอด เจ้าของแฟนคลับส่งมาให้ครับ มาม่ากินทันได้หมดอยู่ งั้นไปกดเอาบัตรประชารัฐไปกดมาอีกเสีย <laughs> ผม แต่ผมส่งมา มันส่งมาห่อรสเดียวครับ มีแต่ยำยำจัมโบ้รสหมูสับ เพิ่นบ่ได้ส่งมาหลายห่อนะครับ บ่ได้ส่งมาแบบหลายรสแหม ถ้าเพิ่นส่งมาหลายรสก็สิบ่ได้ไป <coughs> อันนี้ เขาก็สิบ่ได้ไปกดเอาอัน บ่ได้ไปกด บ่ได้เอาบัตรประชารัฐไปกดมากินยาก มาม่านี่คือผมสิกดเอาแนวอื่นเลย เพราะว่ารู้จักว่ามาม่ามันเหลืออยู่ แต่ว่าผมว่ามันน้อยรสชาติโพดนะ เพิ่นส่งมาแต่รสหมูสับรสเดียว รสส้มมันบ่มีนะครับ แต่ผมคิดอยากรสส้ม ผมเลยไปเอาบัตรประชารัฐไปกดเอามากิน